แกะลูกอม นี่มึงจะมาซื้ออะไรอีกเนี่ย
กูอยากซื้อลูกอมเอาไปกินเล่นน่ะ และกูว่ากูจะซื้ออันนี้ไปกินดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงแน่ใจนะว่ามึงจะซื้ออันนี้ไปกินจริงๆ อ่ะ
ก็ใช่ไง แล้วมึงจะถามทำไมวะ
กูขอแนะนำมึงนะ มึงซื้อลูกอมที่ไม่ใช่แบบไม้ เพราะแบบเป็นไม้แม่งแกะโคตรยาก
มันจะไปเกี่ยวอะไรกับมีไม้ไม่มีไม้วะ ไม่รู้อะ กูจะเอาอันนี้แหละ
เออ งั้นก็ตามใจมึงแล้วกัน
กินลูกอมก่อนดีกว่า
เดี๋ยว กูขอแนะนำมึงนะ มึงแดกอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยมาแดกลูกอมทีหลังสุด
เอ้า แล้วมึงมายุ่งอะไรวะ กูจะกินลูกอมอะ
เอ้ย แต่มันแกะนานนะ
มันจะไปยากอะไร นี่ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
นี่ กูบอกแล้วว่ามันแกะยาก
อย่าพูดตอนที่กำลังจะแกะอยู่สิ มันเสียสมาธินะ รู้ไหม
เออ งั้นกูไปต้มบะหมี่กินก่อนก็ได้
เออ จะไปต้มอะไรก็ไปเถอะ กูแกะได้อยู่แล้วนะ ทำไมมันแกะยากจังวะ
ดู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 
อี โอ้ยสัตว์ กูกัดขนาดนี้แม่งมึงขาดให้กูแค่เนี้ย
ดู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 
เฮ้ย มันแกะยังไงวะ อี กูไม่ไหวแล้วนะ อี
ดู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 
แกะลูกอมได้แล้ว นี่ไง งับ อร่อยดีแฮะ แต่มีพลาสติกนิดหน่อยอะ
อ้าว นี่แกะลูกอมได้แล้วเหรอ
มันแน่อยู่แล้ว เรื่องแค่นี้ทำได้แป๊บเดียว
มันแป๊บเดียวตรงไหนเนี่ย กูต้มน้ำใช้เวลาไปเกือบ 10 นาที มึงเพิ่งแกะได้เนี่ยนะ
ทำไม มันเกือบ 10 นาทีแล้วมันทำไม พอใจกูซะอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มึงแดกไปทั้งเปลือกมันเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ แม่งลูกอมส้นตีนอะไรไม่รู้เนี่ย แกะยากชิบหาย คราวหลังกูจะไม่ซื้อมาแดกละ โมโห นี่เป็นไง กูบอกแล้วว่ากูแกะได้
เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แล้วลูกอมนั่นคือยังกินไม่หมดอีกเหรอ
ไม่อะ กินหมดตั้งนานแล้ว แม่งแกะโคตรนาน แดกแป๊บเดียวหมดละ
และขอบคุณการโดเนทจากคุณณัฐวี
อ่านชื่อถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม
แต่ก็ขอบคุณครับ